ขึ้นรถเตรียมตัวจะไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ค่ะน้องเมฆเสื้อสีขาวนะคะ ไม่ไป เราไม่ต้องไปด้วยเนาะ
เขาไปรวมกันอยู่มุก
ค่ะเดี๋ยวไปรวมกันอยู่มุกค่ะน้อง มีสองคันนะคะคันโน้นอีกคันหนึ่งค่ะเพราะว่า รถสองแถวเนาะค่ะเนาะ
เอาไปรวมอยู่มุกเพราะว่าเขาไม่ให้เอาไปหลายเขากระจายคนไป
ค่ะ
พี่เขาถือตังค์ไปได้ไหมเนี่ย
ต้องใช้ตังค์หรือเปล่า
ใช้ถือไปรวดเขาไม่ใช่แบบ
เอาหายจากบาทแล้วค่ะนะ200
ไปหลายได้
<laughs> เนาะ อยู่น้ำหัวหน้าเนาะ
นี่ แม่เมื่อคืนบ่
<laughs>
เขาจะยึดไว้บ่เนี่ยฮะ
เงินไม่ต้องถือไปหลายเอาทหารต้องเอาหัวใจกับรอยยิ้มไปพ่อ
ไปหา
ให้น้อยแต่ป่ะ2,000นะ
อ่ะโดนผู้เปิดทายแล้วบ่ทายแล้วบ่ทายแล้วบ่ทายแน่ทายแน่เก็บไว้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 แล้วไปทาย
ค่ะ นี่ก็เตรียมตัวขึ้นรถสิไปกันแล้วนะคะเนาะ
จะไปถือเงินหลายนะ ห้ามถือเงินเยอะ ใครมีพระมีของดีเอามาเอาลูกให้ช่วงพ่อแม่
<laughs>
เอาแต่หัวใจกับรอยยิ้มไป
ค่ะ ไป เดินทางแล้วนะคะ
ไป
คันนี้มี8 คนเนาะค่ะเนาะ
บายบาย
ค่ะไปแล้ว
บายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น็อตส่งน้องเมฆไปทหารแล้วเด้อพี่น็อตเด้อ
ลาลาโดยผู้เพื่อบ้า
ค่ะไปแล้ว ค่ะเมฆนานแน่ <laughs> ไปแล้วโน่นไปรวมกันอยู่ที่มุกเด้อค่ะเด้อ ค่ะอันนี้เป็นคันที่สองนะคะนี่กำลังสิออก บ่ตามไปบ่ค่ะเพิ่นบ่ให้ไปน้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเอาไป ค่ะดีใจค่ะหนูก็อยากให้เป็นแบบนี้แหละความฝันหนูนะค่ะก็ได้สมฝันแล้วก็ขอให้น้องเมฆตั้งใจนะคะหนูก็เว้าอยู่อย่างเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่า จักเฮ็ดได้หรือบ่เฮ็ดได้ก็เฮาก็แค่อยากให้ลูกเฮาเป็นเช่นนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ไปทำธุระก่อนเนาะค่ะเนาะ จากโมงละ8 โมงแล้วบ่
เออเป็ดเลย
ไปเดี๋ยวไปธกส.
เขาไปรวมตัวที่มุกเดี๋ยวครับเด้อเพราะว่าเขาให้
สกันเด้อ
เดี๋ยวนั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้มันทั้งคมเดินไปแป๊บเดียวเขาก็สออยู่นี่
หัวหน้าลงแล้วเหรอ
สูก็เอาเบื้อง สูก็เอาเดินถ่ายออกไปนี่เหรอ อันนี้นะ นี่คลิปเนี่ย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอให้น้องเมฆโชคดีนะลูก
พี่น็อตมานะ
คือไม่เห็น
เห็นอยู่ทางบนนู้น
อยู่ในกล้องบ่
เออ
อ๋อ นึกว่าหมาอยู่นี่ คือว่าคือไม่เห็น โอ้ย คือว่าคือไม่เห็นนั่นเหรอ ไปวันนี้แหละครับ
<laughs>
เขาจะเอาขึ้นรถทีแรกเขาจะเอารถใหญ่ จ้ะ เขากระจายรถไป แล้วก็กลัวโควิดนะครับ เขาไปรวมกันที่ศาลากลาง
ฮอดวันนัดแล้วยังบ่มาอยู่
แล้วก็จะไปค่ายนครพนมนะครับ
ไป เออ ให้เขาอยู่นี่ เดี๋ยวโทรศัพท์ก็มองได้อยู่ เดี๋ยวเฮาก็โทรเข้ามา <laughs> เข้าไปแล้วยังบ่ออกจากเฮือนอยู่ติ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอำเภอของเฮานะ มีแต่ต้นไม้นะคะ อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ชุ่มชื่นค่ะ
กำลังทำทางใหม่ ถนนใหม่ ร่องน้ำ
เออ ทำร่องน้ำหม่องหน้าอำเภอเนาะ
น้ำมันท่วม
ค่อยก็มาเอา
ข้างก็เป็นแบบนี้เพิ่นว่า
<laughs>
กำลังเช็ดอยู่ กำลังเช็ดอยู่
ออกไปข้างนอกกันนะคะเนี่ย โอ้ย ตัวหอมอยู่ เหี่ยวหัก
มันน่ะสีตาด้วยนี่ ยังโค
ดีค่ะ ไปะค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ